เอ่อให้ได้ห้านะน้องพี่ต้องใช้เล่น AirDrop เหมือนกัน
โอเค
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าเก้าหนึ่งสองเลทเท่าไหร่
เจ็ดพันน้อง
พี่เลขอะไร
พี่เลขเอ่อเก้าเจ็ดแปดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอกูเดี๋ยวแป๊บนึง
Thank you
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหนไอ้สัตว์นี่ ฮะ ขออนุญาตตาไฟนะ
เขียวอะแต่เพื่อคนที่กูรักอะกูทำได้หมดเว้ยกัปตันมันพูดแบบนี้มันพูดแบบนี้จริงๆ
มันบ้าอะไรอีกอะ
คือหมอมันมันยอมที่จะแบบว่ามือเหมือนเขียวเพื่อให้แบบเป็นการยีใบที่สมบูรณ์แบบเพื่อคนที่มันรัก
พี่ทำอะไรอ่ะ
ใช่ไงใบเตยมันต้องคู่กับใบท่อม
ทำอะไร
ว่าไงน้องพี่กำลัง
ตันอย่าลืม AirDrop นะ
เช็คของหลังบ้านแป๊บนึง น้องไม่ไปใส่ชุดแก๊งอะ
พี่ทรงผมหนูน่ารักไหมอะไรวันนี้วันจันทร์
น่ะน่ะน่ะ
เอ้าไม่ไปแอดดอปเหรอ
เนี่ยมันบอกว่า <clears throat> มันบอกว่าสเปคกูอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ไปนี่ไง
อ๋อโอเคฮะน้องสาวแป๊บนึงเด้อ
คนที่กูจะชอบอ่ะ
พี่ด่าคนแป๊บ
ต้องเป็นคนที่โตแล้วแล้วก็ขับรถเป็น มันบอกต้องขับรถเป็นซึ่งเขาคนนี้ดูดิ ขับรถเป็น คือต่อให้มีลิงที่เขาสามมุก มาเกาะบนรถเขาก็ยังไม่หวั่นไม่หวั่นในการขับรถอะ ซึ่งมันจะทำให้แบบซีรินอะมันชอบมากเลยเว้ย มันมา <laughs> มึงแซวกูเสียนะเมื่อกี้ มันบอกว่าเนี่ยคนที่มันมันบอกว่าคือคนเราอะ <coughs> เวลาเลือกแมสอะมันจะมีส่วนทำให้หน้าตาดูดีหรือไม่ดูดีใช่ป่ะมันบอกว่ากูอะชอบคนที่ผู้ชายที่เขาใส่แมสสีดำเพราะมันใส่แล้วมันจะเทสดีมันพูดแบบนี้มันบอกกับหนูแบบนี้เว้ย แล้วคือผู้ชายคนเนี้ยคือตรงสเปคมันหมดเลยผิวแทนสูงร้อยแปดสิบขับรถเป็นต่อให้มีลิงมาเกาะตรง ตรงประตูรถแต่เขาก็ไม่หวั่นแล้วเขาก็ยังขับได้แถมชูสองนิ้วได้ด้วยในระหว่างขับรถ
ลิงเหรอ อีบ้าไอ้ตัน
คือสเปคซีรินเลยนะแบบเนี้ยมันมันชอบนะเว้ย เอาดีมันชอบจริงมันบอกว่ามันชอบคนที่แบบพามันเที่ยวได้ซึ่งแบบผู้ชายคนเนี้ยขับรถได้อะคิดดูเอาแล้วกัน คิดเอาเองแล้วกันเขาขับเขาขับรถได้อะ
อีควาย
เห็นไหม
ไอ้เหี้ยตันเลย
เห็นไหม
เราในสัตว์ดิ
มันมันชอบซีรีมันชอบมันแบบเนี้ยมันมันชอบเนี่ยเนี่ยถือขวดอะไรเนี่ยถือขวดอย่างเงี้ย คือรู้เลย เนี่ยซีมันชอบคนที่แบบมีแบบอะไรให้น่าค้นหาซึ่งแบบเขาถือขวดอยู่อะแล้วเขาก็เอาอีโมจิแบบจุจุแบบ จุจุนะแบบเนี้ยมาปิดอะคือมันยิ่งแบบอยากรู้ว่าแบบอุ๊ย ขวดอะไรนะแบบเออเนี่ยขวดอะไรวะแบบซีรินมันแบบมันมันชอบเว้ยแบบเนี้ย คือมันชอบมันชอบจัดเลย คือมันบอกหนูแล้วว่าพี่ต๊อบอะตรงสเปคมันเว้ยตรงทุกอย่างเลยมันคือมันชอบเว้ย เออน่าค้นหามันมันชอบไอซีลินมันชอบ
ชอบไอซีครับน้อง
มันชอบของมัน ว่าไม่ได้เนาะก็ ซีมันชอบของมันอะ
ชอบไอซีไง
ใช่น้องคือ
เอ้า
คือมันเข้ากันได้เลยเว้ยคือมันเข้ากันได้อะคือน้องก็รู้อยู่แล้วเพื่อนเราก็พร้อมที่จะยีใบเพื่อคุณ เพียงแค่คุณ ขอต่อให้คุณไม่ขอเพื่อนเราก็ทำให้อะไรเงี้ยคือคือเพื่อนเรายอมมือที่จะมือจะเหม็นเขียว แค่นั้นแหละเพื่อคนที่รัก
มึงว่าไงวะเบลลี่
อะไรนะบอก
มึงว่าไงวะ
มันแซวกูเสียเลยเมื่อกี้
แล้วขอดูต่อก่อนนะ
คนไหนอีกอะแท็กมาได้ไหม
หรือว่า
กลัวไป
พี่น่าจะลองหัดไปยีดูนะพี่
แซวผิดคน
ด้วยตัวคุณอูบอก
พี่ยีไปอะไรเงี้ย
เหนือกว่า
ยีไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแซวไม่ได้ โห มันบอกมันบอกหนูว่า มันบอกหนูว่าอะไรวะ
โอ้โห
มันบอกว่า
เทียบ ไม่
กัปตัน
เบอร์สามพระภูมิอ่ะ
มันบอกมันชื่อขนมจีนใช่ป่ะอีกชื่อนึงอ่ะ มันถามหนูว่ากัปตัน เอ่อขนมจีนอ่ะเขากินคู่กับอะไรหนูบอกว่าหนูบอกว่ากินคู่กับแกงเขียวหวานเลยไม่ตอบอะไรรู้ป่ะบอกไม่ใช่ขนมจีนอ่ะเขากินคู่กับแม็กกี้
เอางี้บอกว่า
ดูว่ามันบ้าข้างเขาขนาดไหน
บอกว่ามีคนคิดถึง
คนที่
อีบ้า
กี้กูถามหน่อย
เฮียเดียวบ้า
มันเบียวเฮียอะไร
มัน มันบ้าจัดทุกคนเฮียเนี่ย
เธอรักฉันจริง
มันบ้าไอ้เฮีย เฮียได้เจอคนบ้า
โอ้ยคิดถึงหน้ามึงไงแข่งกูทิมหน้าให้
อย่างมันอันเท่าไหร่วะพี่
การแตกแพงอยู่ได้
พี่ซิลิน
ได้ได้มี
อ๋อ
ได้อยู่
มาพี่มาห้าห้าสี่
แล้ว
ไม่
สรุป
ผมขายเลย
ล้วงล้วงเอาไปกัน
สรุปอะไร
พี่เลิกยีใบยัง
ห้าห้าสี่
เลิกแล้ว
เดี๋ยวแพงแพงอยู่ได้ราคา
เลิกยีใบแล้วใช่ไหม
รับเกาะรับกระสุนไหมครับ
ถูก
นี่เถอะว่าคุณพี่ไอเหมยไอคุณพี่สาว
เขา
ไอการแตกมันเท่าไหร่อ่ะ การแตกอ่ะ
แปดหมื่นครับประมาณแปดหมื่นแสน
แปดหมื่นมิยัด
แปดหมื่นแสนหนึ่งโอเค
ขอบคุณครับ
เหมือนรีรับเหล็กดิ
มีใครมีเหล็กขายไหมครับพี่มีใครมีเหล็กขายไหม
ได้
ก็อยากได้เหมือนกัน
มีใครมีเหล็กขายไหมครับพี่ชายพี่สาว
ฮัลโหลคนในขายยืมพี่ครับ
สภาพ